เรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนทุกคนก็ต้องเปลี่ยนตามแต่สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนเนี่ยการทำบัญชีการทำธุรกิจแบบเดิมถึงแม้ว่าตัวธุรกิจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยไปก็ตาม PEAK เนี่ยได้เป็นหนึ่งในระบบบัญชีหรือ ERP เจ้าแรกๆที่เป็น Cloud Based ตัวกลุ่ม Founder และผู้บริหารที่เข้าใจทั้งในแง่คนใช้ทั้งในแง่ลูกค้าและ pain point ของเขาเพราะคู่แข่งในอดีตเนี่ยคือไม่มีการพัฒนามาเป็น 10 ปีแล้วระบบของ PEAK เนี่ยเข้ามา disrupt ตรงนี้ทำให้คู่แข่งต้องปรับตัวและถ้าปรับตัวไม่ได้ PEAK ก็จะเป็นผู้ชนะในวงการนี้ ผมว่าคนฟังทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ารากฐานของเศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ย มันคือธุรกิจขนาดเล็ก บุคคลตัวเล็กๆอย่างเราอย่างคุณอย่างผมคราวนี้ตั้งแต่สมัยอดีตต้นมาเนี่ยธุรกิจเหล่านี้ก็เริ่มทำธุรกิจมาแต่ถึงทุกวันนี้ทุกคนต้องเริ่มเปลี่ยนละเรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนทุกคนก็ต้องเปลี่ยนตามนะ แต่สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนเนี่ยในอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือหลายต่อหลายที่ทุกคน เขายังเก็บ record การทำบัญชีการทำธุรกิจแบบเดิมถึงแม้ว่าตัวธุรกิจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยไปก็ตามนะมันไม่เคยมีใครเข้ามา tap pain point ตรงนี้ในอดีตนะครับ PEAK เนี่ยได้เป็นหนึ่งในระบบบัญชีหรือ ERP เจ้าแรกๆที่เป็น Cloud Based ที่สามารถช่วยพัฒนาให้ SME เนี่ยมันยกระดับขึ้นไปได้เพื่อสามารถให้เขาแข่งขันกับคนรอบตัวกับคนนอกประเทศได้และยกระดับความรวยความจนเนี่ยให้มันเท่าเทียมกันมากขึ้นในอนาคต ถ้าอย่างอื่นเนี่ยคือในมิติของ VC Investment นะฮะเวลาเรามองเนี่ยเราก็จะมองจาก 3 เรื่องใหญ่เราให้ความสำคัญเรื่องทีมงานที่มีความพร้อมความสามารถ และความรู้ความเข้าใจในตัวธุรกิจและตัวลูกค้าเป็นอย่างดีนะอันนี้คือผมว่าสิ่งที่ PEAK มีทีมงานที่พร้อมที่จะขยายตัวธุรกิจมันไปได้ไกลมากกว่านี้ ตัวกลุ่ม founder และผู้บริหารที่เข้าใจทั้งในแง่คนใช้ทั้งในแง่ลูกค้าและ pain point ของเขาเหมือนไปอยู่กินกับลูกค้ามาเลยตั้งแต่ในอดีตแล้วพยายามจะพัฒนา product ทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อให้ชีวิตของคนใช้งานของเขาดีขึ้นอีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความน้ำหนักค่อนข้างเยอะคือเรื่อง market size เราพอรู้อยู่แล้วว่าเมืองไทยเนี่ย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยกลุ่มคนที่เป็นรากฐานประเทศเนี่ยปริมาณมันเยอะมากพอที่ทำให้ investment อันนี้มันเป็น attractive investment ได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีของ PEAK อันหนึ่งคือเขา tap ในกลุ่มที่ตลาดมันค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้ว edge เมื่อของ ตัว solution เขาเองเมื่อเทียบกับของคู่แข่งเนี่ย มี edge ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะคู่แข่งในอดีตเนี่ยคือไม่มีการพัฒนามาเป็น 10 ปีแล้วคือตั้งแต่ผมเป็นเด็กโตมายังไง solution ก็เหมือนเดิมเหมือนเป็นเสือนอนกินมานาน ระบบของ PEAK เนี่ยเข้ามา disrupt ตรงนี้ทำให้คู่แข่งต้องปรับตัวและถ้าปรับตัวไม่ได้ PEAK ก็จะเป็นผู้ชนะในวงการนี้ คือก่อนคุณจะ transform ได้เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณพยายามจะ transform เป็นอะไร แล้วรู้ก่อนว่าตัวคุณณตอนนี้เป็นอะไร และสามารถวัดผลได้ระหว่างทางเนี่ยว่า progress เป็นยังไงถูกไหม เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ transform เนี่ยเราต้องหาทางก่อนเฮ้ยเราสามารถวัดผลได้ไหมว่าระหว่างทางเนี่ยเราทำอะไรถึงไหนถึงไหนถึงไหนแล้วนะฮะ จริงๆเนี่ยคือหลายคนมองคำว่าระบบบัญชีเนี่ยแค่ทำเพื่อเก็บ record ส่งสรรพากรยื่นภาษีอะไรก็ว่าไป แต่อีกมิติหนึ่งที่มันสำคัญมากกว่านี้คือเรื่องความสามารถของตัวระบบทำบัญชี หรือระบบ ERP ที่มันทำให้ได้มากกว่านั้นนะครับ คือเวลาธุรกิจมันจะโตเนี่ยในวงการ Startup เราใช้คำว่าคุณต้องเข้า build measure learn loop เนี่ยคุณสร้าง คุณวัดผล คุณเรียนรู้จากมัน แล้วคุณก็หาทางพัฒนาต่อ ไอ้สิ่งที่คนไม่เข้าใจเลยเนี่ยคือคำว่า measure คนมันไม่เคยคิดจะวัดผล มันแค่ build แล้วมาว่ากัน จริงเครื่องอุปกรณ์บัญชีหรือเครื่องมือการทำบัญชีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นรากฐานของการทำการเงินและการวิเคราะห์ธุรกิจ คุณสามารถทำให้มันลึกได้ คุณสามารถทำให้มันกว้างได้ แล้วคุณสามารถทำให้มันโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากเห็นได้นะอันนี้คือตัว fundamental ของการจะไปทำ digital transformation และพัฒนาธุรกิจให้มันเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต